ยุคสมัยใหม่แมนยู ทำไมเทนฮากเลือกบรูโน่ อย่างที่ทราบกันว่า ณ เวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเปลี่ยนกัปตันทีมคนใหม่ โดยได้มีการถอดจากแม็กไกวร์เรียบร้อย เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนจะมีการประกาศแต่งตั้ง อย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันนี้ โดยคนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่อันทรงเกียรติ นั่นคือบรูโน่ แฟร์นันเดส มิดฟิลด์พลังใบพลังบ่นของปีศาจแดง ที่รับทำหน้าที่สวมปลอกแขน แทนแม็กไกวร์มาตลอด ในฤดูกาลที่ผ่านมา และตอนนี้เจ้าตัวได้รับการเลือกแล้ว ให้เป็นกัปตันทีมปีศาจแดงคนใหม่ ในการนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท้าทายความสำเร็จในยุคสมัยของเอริกเทนฮาก โดยในการตัดสินใจครั้งนี้ เทนฮากก็ได้พูดถึงเอาไว้ว่า ทีมที่ดีต้องปกคลุมไปด้วยผู้นำในทุกพื้นที่ ผู้เล่นที่ทำเพื่อทีม ผู้เล่นที่มีออปชั่นหลากหลาย ผู้เล่นที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผู้เล่นที่อุดมด้วยความสามารถ แต่ไม่ว่ายังไง คุณก็ต้องมีผู้นำสักคนในทีม เพื่อเป็นตัวแทนในสนาม คนที่จะสามารถชี้นำทีม คนที่จะทำงานหนักเพื่อทีม และคือคนที่สามารถควบคุม คุณภาพของการทำงานได้ นั่นคือคนที่สวมปลอกแขน และเราเลือกบรูโน่ เพราะเขาเป็นแรงบันดาลใจ ในการทำงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของทุกคน บรูโน่เป็นคนที่ต้องการผลักดันตัวเอง ให้ดีขึ้นอยู่เสมอ เขาทำงานหนักเพื่อมั่นใจว่าจะทำผลงานในระดับสูงออกมาตลอด เขาเหมือนกระจกที่คอยส่องคนอื่น และเป็นนักประสานงานที่ดีคนหนึ่ง เช่นเดียวกับเรื่องความเข้าใจเกม มันเป็นข้อดีของผู้จัดการทีมที่มีผู้เล่นแบบนี้ในสนาม นั่นคือบางเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจ แต่เขาคนเดียวก็ไม่สามารถจะทำทุกอย่างเองได้ทั้งหมด เราต้องช่วยเหลือกัน เราต้องการผู้นำที่เข้มแข็งมากขึ้น เพื่อที่พวกเขาจะสามารถชี้นำให้ทีม เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องส่วนทางบรูโน่เองก็ได้พูดถึงการได้รับมอบหมายตำแหน่งกัปตันทีมแมนยูครั้งนี้ว่ามันมีความหมายกับผมมากนะ มันมีความหมายในแง่ของทุกสิ่งที่คุณทุ่มเททำงานหนักมาตลอดเส้นทางอาชีพ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้มายืนเป็นหนึ่งในคนที่จะผลักดันสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ในฐานะกัปตันทีม และมันจะพิเศษมากที่เกมแรกในการทำหน้าที่ของผม จะเป็นการเจออาร์เซนอลและนี่คือเหตุผลที่ผู้จัดการทีมปีศาจแดงเลือกบรูโน่เป็นกัปตันทีม และเป็นความรู้สึกของผู้ได้รับมอบหมายอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เหลือแฟนๆปีศาจแดงก็ต้องตามเชียร์ตามเอาใจช่วยเพื่อดูกันว่าบรูโน่จะสามารถพาแมนยูกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้หรือไม่ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาว่ากันว่าเรื่องภาวะผู้นำที่เหมาะสม ก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่สโมสร ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าใช้ผู้นำที่ไม่คู่ควร และในทีมก็ดูขาดผู้เล่นที่มีทัศนคติแบบผู้นำแต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นบรูโน่แล้ว พร้อมกับในทีมที่มีผู้เล่นระดับผู้นำมากมาย อาทิเช่นคาเซมิโร่ วาราน รวมถึงมาร์ติเนส ที่จะช่วยกันผลักดันสโมสร ชี้นำแนวทาง โดยไม่ต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีม เอาเป็นว่าแฟนๆปีศาจแดงมาตามดูยุคสมัยใหม่ของสโมสรกันครับ